นานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค 5 บทที่ 586 แมวตัวใหญ่ได้รับรางวัลจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งท้องฟ้าไม่แตกแยก จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งเสือขาว จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งแมมมอธทองคำ จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งดาบเซนต์ จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งกระจกสีที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา และวิญญาณคิงคองที่ทำลายไม่ได้ การอนุมัติของกษัตริย์นอกจากนี้ยังมีโทเค็นอีก 6 อันเลเวลเดียวกับถังซานเกือบทุกคนที่รู้จักแมวตัวใหญ่เป็นจักรพรรดิที่โจมตีและป้องกันได้ดี อย่างไรก็ตามนอกเหนือจากโทเค็นแล้วรางวัลรองชนะเลิศจะไม่ใช่เหรียญอเมทิสต์อีกต่อไป ไม่มีอะไรบนถาดยกเว้นโทเค็น จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์กล่าวว่า พวกคุณรออยู่ด้านข้างและจะมีรางวัลอื่นให้คุณในภายหลัง ผู้เล่นทั้งสามก้าวออกไปภายใต้การนำของพนักงาน จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์หันไปมองถังซานและเหมยกงจื่อยิ้มและกล่าวว่า มาด้วยกันรางวัลของคุณจะได้รับรางวัลด้วยกัน เขาหมายถึงการประชันสองครั้งของเหมยกงจื่อและรางวัลแชมป์หนึ่งรายการของถังซาน ทั้งสองก้าวไปข้างหน้าพร้อมกันและมาถึงจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์มองไปที่เหมยกงจื่อและพูดด้วยรอยยิ้มว่า ฉันไม่คาดคิดจริงๆว่ากลุ่มสัตว์ประหลาดนกยูงจะลุกขึ้นได้อีก ชะตากรรมของฝ่ามือนกยูงมองดูความลับของท้องฟ้าครั้งหนึ่ง สองตระกูลของเรานำทางไปยังทวีปนางฟ้า เกี่ยวกับขนนกสวรรค์ฉันยินดีเป็นอย่างยิ่งสำหรับการฟื้นตัว ฉันรอคอยอนาคตของคุณที่รับผิดชอบขนนกสวรรค์นำเผ่านกยูงให้กลายเป็นคนที่ยอดเยี่ยมและร่วมกับฉันดำเนินการต่อ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับปีศาจและนางฟ้า เหมยกงจื่อโค้งตัวเล็กน้อยและกล่าวว่า ขอบคุณสำหรับการยอมรับ จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์พยักหน้าให้เธอ หันสายตาไปที่ถังซานเมื่อเขามองไปที่ถังซานอีกครั้ง ดวงตาของเขาดูซับซ้อนเล็กน้อย ฉันไม่รู้ว่าทำไมคุณให้ความรู้สึกพิเศษและเข้าใจยากแก่ฉันมาก ในฐานะเจ้าแห่งโชคชะตาฉันไม่ชอบความรู้สึกนี้มากเหตุผลที่ฉันพูดถึงคุณก่อนหน้านี้ไม่ใช่เพราะคุณ แต่เป็นเพราะเธอ ชะตาของเธอดูจะเกี่ยวพันกับคุณและเกี่ยวข้องกันอย่างใกล้ชิด ถ้าเธอมีปัญหามันจะส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อเธอ แต่อนาคตของสำนักบรรพบุรุษต้องการเธอ แล้วชะตากรรมของคุณจะเป็นอย่างไร ฉันจะไม่เข้าไปยุ่งมันขึ้นอยู่กับคุณเอง ถังซานไม่พูดอะไรเพียงโค้งตัวเล็กน้อยอีกครั้ง ต่อหน้าจักรพรรดิอสูรองค์นี้พูดให้น้อยลงจะดีกว่าถังซานระมัดระวังตัวให้มากที่สุด แต่จักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ที่ควบคุมโชคชะตายังคงสัมผัสได้ถึงสิ่งผิดปกติในตัวเอง ถังซานไม่ต้องการให้จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์รู้สึกถึงสถานการณ์ของเขา แต่บางสิ่งอยู่เหนือการควบคุมของเขา จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์โบกมือและเจ้าหน้าที่ก็นำถาดมาสองถาด ถาดสองถาดนี้ใหญ่กว่าถาดก่อนหน้าอย่างเห็นได้ชัด บนถาดความสุขใสเป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์ของจักรพรรดิ จักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ 9 องค์และจักรพรรดิสวรรค์ 7 องค์ โทเค็นของจักรพรรดิทั้งหมด 16 ชิ้นถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบบนถาด ความแตกต่างคือถาดด้านหน้าถังซานเป็น1ถาด ในขณะที่ถาดด้านหน้าเหมยกงจือเต็ม2ถาด รวมเป็นโทเค็น 32 ใบ รู้สึกถึงความผันผวนของพลังงานในแต่ละโทเค็นเหมยกงจือก็มองไปที่จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ผู้ปกครองแห่งโชคชะตาและถามว่าฝ่าบาทขอแลกเปลี่ยนโทเค็นเหล่านี้กับชะตากรรมของคุณ แม้ว่าจะมีโทเค็นอยู่ 32 ใบต่อหน้าเธอซึ่งแสดงถึงการยอมรับโดยรวมของผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก เธอยังคงพูดโดยไม่ลังเล จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ดูเหมือนจะรู้ว่าเธอต้องการอะไรมาเป็นเวลานาน เขาส่ายหัวและกล่าวว่า ไม่โชคชะตาไม่สามารถรบกวนได้โดยง่าย โดยเฉพาะชะตากรรมพิเศษบางอย่าง พระเจ้าเป็นผู้จัดเตรียมทุกอย่าง ปล่อยให้โชคชะตากำหนดทิศทางของมันเอง เหมยกงจือกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง แต่พบว่าเขาพูดไม่ออก จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์กล่าวเสียงดัง จากนั้นรางวัลสุดท้ายจะมอบให้ การสามารถเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศพิสูจน์ได้ว่าความแข็งแกร่งและโชคของคุณคือทางเลือกที่ดีที่สุด และยังเป็นเสาหลักแห่งอนาคตของราชสำนักบรรพบุรุษอีกด้วย ศาลบรรพบุรุษเลือกครั้งนี้คุณจะได้รับรางวัลเป็นสิ่งประดิษฐ์10 ชิ้น สายตาก็เป็นส่วนหนึ่งของความแข็งแกร่งของคุณ และคุณแต่ละคนสามารถเลือกสิ่งที่เหมาะกับคุณได้ แชมป์จะเลือกก่อนจากนั้นจึงรองชนะเลิศ แน่นอนเหมยกงจือเลือกได้2อย่างก่อน ใช่นั่นเป็นรางวัลสูงสุดสิ่งประดิษฐ์ แชมเปี้ยนอให้รางวัลสิ่งประดิษฐ์ที่ผู้เข้าแข่งขันทุกคนรู้จักมาเป็นเวลานาน อย่างไรก็ตามรองชนะเลิศยังมีสิ่งประดิษฐ์ซึ่งทำให้นักวิ่งขึ้นทั้ง3คนดีใจมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการรวมดาบศักดิ์สิทธิ์จิ๋วหยางรองชนะเลิศในการแข่งขัน2ครั้ง พวกเขามี2กล่าวคือพวกเขาสามารถเลือก2สิ่งประดิษฐ์ แน่นอนในบรรดาสิ่งประดิษฐ์10อันดับแรกจะต้องมีทั้งที่แข็งแกร่งและอ่อนแอ ตราบใดที่สายตาของแชมเปี้ยนดีพอ สิ่งประดิษฐ์ที่ดีที่สุดก็จะถูกเลือกอย่างแน่นอน แต่มีสิ่งประดิษฐ์อยู่10ชิ้นแชมเปี้ยนสามารถเลือกได้เพียง3ชิ้นเท่านั้นและยังมีอีก7ชิ้นให้เลือกแม้ว่ารองชนะเลิศในการแข่งขันรายบุคคลจะถูกเลือกก่อน พวกเขาก็สามารถเลือกจาก6คนได้ และพวกเขารู้สึกว่าไม่ได้แย่ไปกว่าแชมป์มากนัก เหมยกงจือฟื้นความสามารถในการพูดของเธอกลับคืนมา แต่ในตอนนี้เธอไม่สามารถพูดอะไรได้อีกถังซานปลอบโยนเธอด้วยสายตาของเขา เขาเข้าใจว่าสิ่งเหมยกงจือกำลังจะพูดคือหวังว่าจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์จะให้พรแห่งโชคชะตาแก่เขา ไม่ต้องพูดถึงว่าจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ไม่เต็มใจ ถังซานเองก็ไม่เต็มใจเขารู้ว่าเหมยกงจื่อมีเจตนาที่ดี แต่ถ้ามีความเชื่อมโยงที่เป็นเวรเป็นกรรมระหว่างเขากับจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ มันจะไม่ง่ายเลยที่จะกำจัดจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ รถสองคันถูกส่งไปยังเวทีการแข่งขัน และเลือกสิ่งประดิษฐ์10อันดับแรกในที่เกิดเหตุ ถังซานไม่ได้กังวลเกี่ยวกับสายตาที่แข่งขันกัน แม้แต่จักรพรรดิทั้งหมดก็เทียบไม่ได้กับเทพราชันรุ่นก่อนๆในเรื่องนี้เขาไม่เห็นความดีอะไรอีก จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ยิ้มและกล่าวว่า คุณสามารถสังเกตสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้ในระยะใกล้ได้ในภายหลัง ฉันจะไม่อธิบายให้คุณทราบล่วงหน้า หลังจากที่คุณเลือกฉันจะบอกคุณว่าสิ่งประดิษฐ์ที่คุณเลือกคืออะไรและทำไมมันถึงทำงาน ขณะที่เขาพูดเขาโบกมือและผ้าสีแดงที่คลุมเกวียนก็หายไปอย่างเงียบๆเผยให้เห็นฝาครอบคริสตัลด้านล่าง สิ่งประดิษฐ์ทั้งหมดอยู่ภายใต้ฝาครอบคริสตัลไม่ได้สัมผัสกับอากาศโดยตรงและลมหายใจของสิ่งประดิษฐ์ถูกแยกออกโดยสิ้นเชิง กล่าวอีกนัยหนึ่งเพื่อตรวจสอบสิ่งประดิษฐ์สามารถใช้สายตา ไม่สามารถใช้ความสามารถและไม่สามารถรับรู้เพียงเล็กน้อย เหมยกงจื่อมองไปที่จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ และอดไม่ได้ที่จะพูดว่า ฝ่าบาทมันดูไม่ยุติธรรมสำหรับแชมเปี้ยนอ แม้ว่าคุณสามารถเลือกได้ก่อนแต่ในกรณีที่ไม่รู้ความสามารถของสิ่งประดิษฐ์และไม่รู้สึกถึงลมหายใจของสิ่งประดิษฐ์ผลกระทบขององค์การตั้งค่าที่เหมาะสมจะลดลงอย่างมาก จักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ยิ้มและกล่าวว่า อย่ากังวลรอให้ฉันทำเสร็จ ในฐานะแชมเปี้ยนอและแชมเปี้ยนอคู่ คุณสามารถเลือกเพิ่มได้หนึ่งรายการ แต่สำหรับคุณเท่านั้นกล่าวคือคุณและคู่ของคุณสามารถเลือกได้ทั้งหมด4รายการ อีกหนึ่ง artifact ใช่ไหมเลือก4 artifact โดยตรงหลังจากได้ยินเช่นนี้เหมยกงจือก็เงียบนี่คือสิ่งประดิษฐ์ไม่ใช่กะหล่ำปลีจีนสิ่งประดิษฐ์เพิ่มเติมเป็นรางวัลที่ดีมากและคุณสามารถเลือกได้ก่อนเท่านี้ก็เรียบร้อยแน่นอนว่ารางวัลรองชนะเลิศก็ค่อนข้างดีเช่นกัน จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ยกมือขึ้นเพื่อส่งสัญญาณว่าพวกเขาสามารถสังเกตสิ่งประดิษฐ์อันศักดิ์สิทธิ์ได้ ในเวลานั้นจะไม่มีใครสุภาพมีผู้ชนะและรองชนะเลิศทั้งหมด5คน พวกเขาก้าวไปข้างหน้าด้วยกันและสังเกตสิ่งประดิษฐ์จากตำแหน่งต่างๆ ถังซานไม่เคยพูดอะไรเลยวิธีการคัดเลือกนี้เป็นประโยชน์ต่อพวกเขามาก กล่าวคือเขากับเหมยกงจือเลือก4อย่างก่อน แล้วแมวใหญ่ก็เลือก1อันอีก5คนที่เหลือได้รับเลือกจากรองชนะเลิศอีก2คนในการแข่งขัน2ครั้ง ก่อนมาถึงฝาครอบคริสตัลถังซานสังเกตอาวุธศักดิ์สิทธิ์ชิ้นแรกอย่างรอบคอบ สิ่งประดิษฐ์ชิ้นแรกดูแปลกมากทำจากโลหะมีขนาดเท่าฝ่ามือดูเหมือนกรวยและไม่มีอัญมณีฝังอยู่ด้วยคริสตัลที่แยกตัวออกมาเขาไม่รู้สึกถึงลมหายใจในนั้นโดยธรรมชาติพลังไม่สามารถเข้าสู่ฝาครอบคริสตัลนี้ได้และไม่สามารถใช้ความรู้สึกทางจิตวิญญาณได้การมีความรู้สึกทางจิตวิญญาณหมายความว่าไม่ได้ต่ำกว่าระดับพระเจ้าและแม้แต่คุณสมบัติสำหรับการแข่งขันก็จะถูกกีดกัน บทที่ 587 หลังจากที่ถังซานครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง เขาก็มองไปที่สิ่งประดิษฐ์ชิ้นที่สอง ลักษณะที่ปรากฏของสิ่งประดิษฐ์นี้ยิ่งแปลกมากขึ้น ดูเหมือนหินมีความวาวคล้ายกับอัมพันและมีลักษณะผิดปกติคดเคี้ยวราวกับว่ามันถูกบีบและถู ถังซานหยุดชั่วคราวเป็นเวลานานแล้วมองไปที่อาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่สาม เหมยกงจือติดตามเขาและเฝ้าดูอย่างระมัดระวัง แต่เธอพบว่าการสังเกตของเธอไม่สมเหตุสมผลเลย อย่างน้อยเธอก็ไม่เข้าใจสองสิ่งแรก และไม่สามารถเดาได้ว่าพวกเขาคืออะไร ถังซานมาถึงสิ่งประดิษฐ์ชิ้นที่สามซึ่งเป็นกระจกทรงกลมใหญ่กว่าฝ่ามือเล็กน้อยพื้นผิวยกขึ้นเล็กน้อยและดูเหมือนแกะสลักจากเสาพิเศษ มีขอบโลหะรอบๆกระจกซึ่งแกะสลักด้วยลวดลายที่ซับซ้อน ในบรรดาสิ่งประดิษฐ์สามชิ้นแรก สิ่งประดิษฐ์นี้ดีกว่าในแง่ของรูปลักษณ์ ถังซานอยู่ได้ไม่นานนักและเดินต่อไปต่อหน้าสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ที่สี่ ในขณะนี้เสียงของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ดังขึ้น คุณมีเวลาให้เลือกทั้งหมด10 นาที และตอนนี้เหลือเวลาอีก8 นาที คำเตือนนี้ไม่ได้มีไว้สำหรับถังซานและเหมยกงจือแต่สำหรับพี่น้องจิ่วหยางเพราะเมื่อทั้งคู่เห็นสิ่งประดิษฐ์ชิ้นแรก พวกเขาไม่สามารถขยับฝีเท้าได้พวกเขาเพียงแค่ยืนดูอยู่ดวงตาของพวกเขาตื่นเต้นมาก แมวตัวใหญ่อยู่ข้างๆพวกเขามองดูสิ่งประดิษฐ์เห็นได้ชัดว่าเคลื่อนไหวเล็กน้อย ถังซานอยู่ข้างหน้าสิ่งประดิษฐ์ชิ้นที่สี่แล้วเมื่อเห็นสิ่งประดิษฐ์นี้เขาก็เลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้แปลกมากกลายเป็นหนังสือดูเรียบง่ายและมีพื้นผิวสีทองเข้มที่สะดุดตามาก มีคำที่ซับซ้อนมากในหนังสือแต่สิ่งที่เขาแน่ใจได้ก็คือคำนั้นยอดเยี่ยม การเขียนใดๆก็ตามในแดนสวรรค์ที่เขารู้จัก ถังซานไม่ได้ออกไปทันทีแต่ยืนอยู่หน้าฝาครอบคริสตัลเพื่อสังเกตอย่างระมัดระวัง ราวกับว่ากำลังพยายามหาเบาะแสจากรายละเอียดปลีกย่อย 3 นาทีต่อมาถังซานออกไปเวลาในการสังเกตการณ์ครั้งนี้ยาวนานกว่าเวลาที่รวมสิ่งประดิษฐ์หลายชิ้นก่อนหน้านี้ เนื่องจากเหมยกงจือมองไม่เห็นสิ่งใดเป็นพิเศษเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ เขาจึงออกไปแล้วและไปดูอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ข้างหน้าเขา และถังซานสามารถเลือก4 ชิ้นได้ จึงมีที่ว่างมากมายสำหรับการเลือก ถังซานเดินไปที่โล่แก้วที่ห้าและหยุดดู สิ่งประดิษฐ์ที่ห้าคือมีดใบมีดเป็นสีแดงมีแสงจางๆที่น่าแปลกก็คือมีดยาวสีแดงสดเล่มนี้ดูเหมือนจะกึ่งว่างเปล่า ทำให้ผู้คนรู้สึกคลุมเครือซึ่งไม่ใช่เรื่องจริงมันยังคงสั่นเล็กน้อยราวกับว่าฝาครอบคริสตัลจะหลุดออกมาทันทีที่เปิดออก ถังซานครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งดวงตาดูแปลกๆแอวบวบรอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา และเขาเดินตรงไปยังอาวุธศักดิ์สิทธิ์ถัดไป สิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ภายในปกที่ 6 ดูค่อนข้างปกติ มันเป็นสอปาที่ส่องแสงระยิบระยับไปทั่วทั้งตัว มีขนาดประมาณแตงโมรัศมีสีม่วงถูกปล่อยออกอย่างต่อเนื่อง สะท้อนให้ทั้งปกกลายเป็นสีม่วง นี่คือแร่ที่สามารถกลั่นเหรียญออเมทิสได้ ชิ้นส่วนขนาดใหญ่ดังกล่าวดูเหมือนจะเกือบจะเหมือนกับสิ่งประดิษฐ์ เห็นได้ชัดว่ามีพลังงานจำนวนมากอยู่ในนั้น ถังซานเคยได้รับเหรียญอเมทิสมาก่อน เมื่อเห็นแร่ชิ้นนี้เขาจึงหยิบเหรียญอเมทิสออกมาจากแหวนเก็บของบนนิ้วของเขาและสัมผัสได้เล็กน้อย อเมทิสมีขนาดใหญ่กว่าเล็บมือเพียงเล็กน้อย ไม่มีร่องรอยการแกะสลักใดสลักใดเลยทั้งตัวก็กลมสมบูรณ์ถังซานเทพลังวิญญาณของเขาลงไป และเมื่อเขารู้สึกว่าพลังงานเปลี่ยนไป ใบหน้าของเขาก็มีสีสดใสแต่เขาก็โล่งใจอย่างรวดเร็ว เขานำเหรียญอเมทิสกลับเข้าไปในวงแหวนเก็บของแล้วเดินไปที่กระโปรงที่ 7 ในเวลานี้การรวมตัวของแมวตัวใหญ่และดาบศักดิ์สิทธิ์9อาทิตย์ได้ผ่านพวกเขาจากอีกด้านหนึ่งแล้ว มองดูสิ่งประดิษฐ์อื่นๆภายในฮูดที่ 7 มีสิ่งประดิษฐ์ที่คล้ายกับถุงมือ ถุงมือทั้งสองดูเรียบง่ายดูเหมือนทำจากหนังและไม่มีแสงแวววาวเลยแปลกตรงที่ถุงมือทั้งสองมีสีต่างกัน ตัวหนึ่งเป็นสีขาวอีกตัวเป็นสีดำว่ากันว่าเป็นถุงมือแต่ดูเหมือนถุงมือเล็กน้อยมีบางอย่างรองรับได้3มิติมาก ถังซานสังเกตอย่างใกล้ชิดใบหน้าของเขากำลังจะติดกับฝาครอบคริสตัลอยู่ที่นั่นเป็นเวลา1 นาทีอย่างไรก็ตามเหมยกงจือไม่เคยเห็นอะไรมาก่อน ตอนนี้เธอกำลังดูการรวมดาบศักดิ์สิทธิ์ของจิ่วหยาง จ้องมองไปยังสิ่งประดิษฐ์ที่เธอไม่ต้องการทิ้ง ถังซานมาที่ด้านหน้าของฮูดที่ 8 ภายในฮูดคริสตัลมีดาบสั้นยาวเพียง7 นิ้วดูเหมือนว่าเขาจะแสดงความไม่ธรรมดาของเขา ในแง่ของรูปลักษณ์นี่น่าจะดีที่สุดในบรรดาสิ่งประดิษฐ์ทั้ง8ที่เขาเคยเห็น สิ่งเหล่านี้เรียกว่าสิ่งประดิษฐ์ แต่ในความเป็นจริงควรเป็นสิ่งประดิษฐ์และสิ่งที่เทียบเท่ากับสิ่งประดิษฐ์ ถังซานเหลือบมองเล็กน้อยจากนั้นก็ก้าวไปข้างหน้าและมาถึงกระโปรงหน้ารถที่ 9 ภายในฮูดคริสตัลที่ 9 มีรองเท้าคู่หนึ่ง รองเท้าสิ่งประดิษฐ์คู่หนึ่งนั้นหายากแน่นอนมันดูมืดสนิทแต่มีรัศมีดอกลาเวนเดอร์อยู่ในความมืด เมื่อรัศมีเปลี่ยนไปคุณจะเห็นพื้นผิวรองเท้าสีเข้มและรูปแบบที่ซับซ้อนปรากฏขึ้นซึ่งถือว่าไม่ธรรมดาในแอร์วอแรก ถังซานครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วเดินไปข้างหน้าเพื่อมาหาเหมยกงจือ เมื่อเห็นเขากำลังมาเหมยกงจือกล่าวว่าดูนี่สิ เมื่อเห็นสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ในฮูดที่ 10 ดวงตาของถังซานก็เปล่งประกายด้วยความสงบ อาจกล่าวได้ว่าสิ่งประดิษฐ์นี้ง่ายที่สุดในการระบุและง่ายที่สุดในการกำหนดหน้าที่ของมัน ไม่น่าแปลกใจที่การผสมผสานดาบศักดิ์สิทธิ์ของจิวหยางจะตื่นเต้นมาก ภายในประทูนั้นมีลักษณะเหมือนรูแหลม ส่งและรับแสงสีจางๆและความเฉลียวฉลาดถูกยับยั้งไว้ จะมีกระสวยพลังงานที่มองไม่เห็นอยู่รอบๆมันคืออะไรมันคือเจตนาของดาบเจตนาของดาบที่เฉียบคมอย่างหาที่เปรียบมิได้ และสิ่งที่เป็นอยู่คล้ายหนามนี้คืออะไรกันแน่ ก็คือจองอยปากยาวพูดตรงๆคือจะงอยปากยาวของปีศาจนกกระเรียนมงกุฎแดง ถังซานไม่รู้ว่าทำไมจองอยปากยาวนี้ถึงอยู่ในมือของสำนักบรรพบุรุษ แต่เห็นได้ชัดว่านี่ควรเป็นจองอยปากยาวระดับสิ่งประดิษฐ์ที่บรรพบุรุษของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แห่งดาบเซียนทิ้งไว้ ซึ่งหมายความว่าบรรพบุรุษก็เป็นจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ด้วย แต่เหตุใดสิ่งประดิษฐ์นี้จึงไม่อยู่ในจักรพรรดิอสูรดาบเซียน หากสิ่งนี้ตกไปอยู่ในเงื้อมมือขององค์การรวมดาบศักดิ์สิทธิ์เก้าตะวัน มันจะต้องช่วยได้มากสำหรับปีศาจนกกระเรียนมงกุฎแดง ถังซานยิ้มเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ดีจริงดีจริงสิ่งประดิษฐ์นี้สำนักบรรพบุรุษควรจัดเตรียมไว้สำหรับพวกเขา หลังจากอ่านสิ่งประดิษฐ์ทั้ง10ชิ้นถังซานได้ตัดสินใจแล้ว สิ่งประดิษฐ์ทั้ง10ชิ้นล้วนมีความพิเศษ และแท้จริงแล้วมันอยู่ในระดับที่แตกต่างกัน สิ่งประดิษฐ์ต่างๆมีหน้าที่ต่างกันและขึ้นอยู่กับว่าสิ่งประดิษฐ์นั้นเหมาะกับคุณหรือไม่ แน่นอนว่ายังมีประเด็นล้ำค่าในเรื่องนี้อยู่เช่นกัน หนึ่งในสิ่งประดิษฐ์ที่มีมูลค่าสูงเปรียบได้กับ2ชิ้น เหมยกงจื่อมาที่ถังซานและถามเสียงต่ำว่าจะเลือกอย่างไรดี ถังซานถามว่าคุณมีความชื่นชอบเป็นพิเศษหรือไม่ เหมยกงจื่อส่ายหัวและพูดว่า ยกเว้นหินอเมทิสและจองอยปากยาว ฉันไม่เห็นประโยชน์อื่นใดฉันจะเลือกสิ่งนี้ได้อย่างไร ถังซานกล่าวว่า แล้วฉันจะเลือกให้ แน่นอนคุณเป็นคนเดิมที่มา ถังซานมีความรู้มากเธอเต็มไปด้วยความมั่นใจในตัวเขา ของแบบนี้เหมาะกับเขามากกว่า ถังซานพยักหน้าให้เธอกระตุ้นเธอให้มั่นใจ แมวใหญ่และอีกสองคนยังคงดูอยู่ แมวตัวใหญ่เป็นคนแรกที่อ่านมันและเห็นว่าถังซานและเหมยกงจืออ่านจบแล้ว เขาจึงรีบไปถามถังซานด้วยเสียงต่ำว่า ฉันจะเลือกอะไรในภายหลัง บทที่ 588 ริมฝีปากของถังซานขยับเล็กน้อยและการส่งสัญญาณเสียงพูดสองสามคำ แมวตัวใหญ่เข้าใจพยักหน้าด้วยรอยยิ้มและยกนิ้วให้เจ้าแมวตัวโตอารมณ์ดีไม่คิดว่าจะเลือกสิ่งประดิษฐ์ได้ ยิ่งไปกว่านั้นถังซานและเหมยกงจือเท่านั้นที่ได้รับเลือกต่อหน้าเขา ดังนั้นเขาจึงเชื่ออย่างสมบูรณ์ว่าเมื่อมีสิ่งประดิษฐ์ที่เหมาะสมกับเขาถังซานและคนอื่นๆจะเก็บไว้ให้เขาอย่างแน่นอนทุกคนเป็นของตัวเอง ถึงเวลาแล้ว ในขณะนี้จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ประกาศว่าถึงเวลาแล้ว การรวมดาบศักดิ์สิทธิ์เก้าตะวันได้ดูจบแล้วโดยพื้นฐานแล้ว และพวกเขากลับมาที่ถังซานและเหมยกงจื่อเพื่อรอ จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์กล่าวว่า คุณได้สังเกตสิ่งประดิษฐ์ทั้ง10แล้ว มาเริ่มเลือกกันเลยเหมยกงจื่อคุณควรเลือกอันแรก เหมยกงจื่อเป็นแชมป์ขององค์การแข่งขันรายบุคคล ดังนั้นเขาจึงมีความสำคัญเป็นอันดับแรก การแข่งขันแบบดับเบิลคือการคว้า2ชิ้นหากการแข่งขันรายบุคคลไม่มีลำดับความสำคัญก็มากเกินไปที่จะพูด แน่นอนว่าเธอคือแชมป์ขององค์การแข่งขันแบบดับเบิล เหมยกงจื่อมองไปที่ถังซานถังซานกระซิบอะไรบางอย่างกับเธอ เหมยกงจื่อก้าวไปข้างหน้าทันที มาถึงหมวกที่10และพูดกับจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ ฉันต้องการสิ่งนี้ดาบที่เหมาะกับฉันมาก เมื่อเห็นสิ่งนี้การรวมดาบศักดิ์สิทธิ์ของจิ่วหยางก็เปลี่ยนไปอย่างมาก จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ก็ตกตะลึงเล็กน้อยและกล่าวอย่างเคร่งขรึมว่า เจ้าได้เลือกแล้วหรือหลังจากที่เจ้าเลือกได้แล้วเจ้าจะกลับไปไม่ได้ ตัดสินใจแล้ว เหมยกงจือไม่เข้าใจว่าทำไมถังซานจึงขอให้เธอทำเช่นนี้ โดยเลือกสิ่งประดิษฐ์ที่ไม่มีประโยชน์อะไรกับพวกเขามากนัก แต่เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับการรวมดาบศักดิ์สิทธิ์9ดวง การเลือกสิ่งนี้เห็นได้ชัดว่าเป็นการทำลายแนวของปีศาจนกกระเรียนมงกุฎแดงที่เป็นของจักรพรรดิอสูรดาบนักบุญผู้ยิ่งใหญ่ แต่เธอยังคงเชื่อฟังคำแนะนำของถังซานและเลือกสิ่งประดิษฐ์นี้ล่วงหน้า อสูรนกกระเรียนมงกุฎแดงอ้าปากและต้องการจะพูดอะไรบางอย่าง แต่เขาไม่ได้พูดออกไปเลยนี่คือสิทธิ์ของแชมเปี้ยนที่จะเลือกก่อน ฝาครอบคริสตัลเปิดออกและทันใดนั้นเจตนาของดาบที่น่าตกใจก็พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าเจตนาดาบพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าคมมาก เหมยกงจือรอครู่หนึ่งจนกระทั่งเจตนาของดาบถูกปลดปล่อย จากนั้นเขาก็ใส่จองอยปากยาวสีดำลงในสร้อยข้อมือที่เก็บของเขา จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์กล่าวว่า คุณควรเห็นว่าจะงอยปากยาวนี้มาจากสายเลือดของปีศาจนกกระเรียนมงกุฎแดงและถูกทิ้งไว้ในราชสำนักโดยจักรพรรดิอสูรดาบนักบุญผู้ยิ่งใหญ่ในตอนแรกบรรพบุรุษนั้นแลกเปลี่ยน เพื่อเป็นสมบัติเพื่อให้แน่ใจว่าผู้สืบทอดของเขาสามารถเป็นจักรพรรดิและสัญญาว่าเขาจะได้รับการไถ่ถอนเป็น2 เท่าของมูลค่า จวบจนบัดนี้ คำพูดของเขานั้นเทียบเท่ากับการบอกว่าเชื้อสายปีศาจนกกระเรียนมงกุฎแดงนั้นยากจนมาก และหลังจากผ่านไปหลายปีพวกเขาไม่ได้จัดหาทรัพยากรเพียงพอที่จะแลกสิ่งประดิษฐ์นี้ คราวนี้จะงอยปากยาวนี้ปรากฏอยู่ท่ามกลางสิ่งประดิษฐ์สำหรับการเลือกจักรพรรดิแห่งดาบต้องทำงานและให้คำมั่นสัญญากับบรรพบุรุษโดยไม่คาดคิดเขาได้รับเลือกจากเหมยกงจือ สิ่งนี้แตกต่างในราชสำนักและในมือของผู้อื่น เหตุผลที่ศาลบรรพบุรุษนำมันออกไปก็เพราะจักรพรรดิอสูรดาบเซนผู้ยิ่งใหญ่หวังว่าลูกหลานของเขาจะสามารถคว้าแชมป์ได้ โดยให้ความสำคัญกับการเลือกอาวุธศักดิ์สิทธิ์ ยิ่งกว่านั้นจองอยปากยาวนี้มีพลังน้อยกว่ามากสำหรับสปีชีส์อื่นเมื่อเทียบกับที่อยู่ในมือของปีศาจนกกระเรียนมงกุฎแดง และการเอามันออกไปเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจอย่างแน่นอน แต่ถังซานทำให้เหมยกงจือเลือกจองอยปากยาวโดยไม่ทราบสาเหตุ จากนั้นโปรดเลือกสิ่งประดิษฐ์ที่2และ3ด้วยชูรา ไม่ว่าในกรณีใดการเลือกสิ่งประดิษฐ์ต้องดำเนินต่อไป ถังซานมาหาเหมยกงจื่อและเลือกกับเธอ ถังซานส่งสัญญาณให้เหมยกงจื่อเลือกอาวุธศักดิ์สิทธิ์ในหมวดที่ 5 นั่นคือดาบยาวสีแดงที่ดูลวงตาเล็กน้อย จากนั้นตัวเขาเองก็มาถึงฮูดที่ 4 และเลือกหนังสือสีทองเข้ม จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยและกล่าวว่า ฉันไม่ได้คาดหวังให้คุณเลือกมากนักกระบี่เพลิงเป็นสิ่งประดิษฐ์ทางจิตวิญญาณที่หายากมากที่สามารถรวมเข้ากับทะเลแห่งจิตวิญญาณของเราได้ และยังสามารถรวมเข้ากับจิตสำนึกทางจิตวิญญาณภายหลังการกำเนิดของจิตสำนึกทางจิตวิญญาณในอนาคตซึ่งออกแบบมาเพื่อตัดพลังจิตของฝ่ายตรงข้ามแต่พลังงานของตัวเองอยู่ที่ด้านล่างของสิ่งประดิษฐ์ทั้ง10นี้ เหมยกงจื่อมองไปที่ถังซานด้วยความประหลาดใจ แต่ถังซานยังคงพยักหน้าให้เธอเหมยกงจื่อพยักหน้าต่อจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ แสดงว่าเขาต้องการสิ่งประดิษฐ์นี้ นี่คือความไว้วางใจสูงสุดของเธอในถังซาน เนื่องจากถังซานขอให้เธอเลือกสิ่งประดิษฐ์นี้ สิ่งประดิษฐ์นี้จึงควรเหมาะสมที่สุดสำหรับเธอ จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์มองไปที่ถังซานและกล่าวอย่างเคร่งขรึมว่า สิ่งประดิษฐ์ที่คุณเลือกนั้นดีมาก ฉันคิดว่าคุณคงละเลยมันในบรรดาสิ่งประดิษฐ์ทั้ง10ชิ้น ถ้าฉันเลือกฉันก็คงจะเลือกมันเช่นกันชิ้นนี้นี่คือหนังสือพยากรณ์มีความสามารถในการทำนายอนาคต แต่น่าเสียดายที่ไม่สมบูรณ์และไม่สมบูรณ์ ดังนั้นคำทำนายจะคลุมเครือเล็กน้อยไม่แม่นยำเท่าคำทำนายของขนนกสวรรค์เมื่อเทียบกันบทบาทค่อนข้างซ้ำซาก แต่การใช้มันเพื่อทำนายอนาคตต้องใช้ราคาเล็กน้อย นี่เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ดีมาก หลังจากฟังคำอธิบายของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์แม้แต่แมวตัวใหญ่ที่รออยู่ก็ขมวดคิ้ว ดูเหมือนว่าสิ่งประดิษฐ์3ชิ้นที่ถังซานและเหมยกงจือเลือกนั้นดูเหมือนจะไม่มีผลมากนัก พวกมันไม่เหมาะกับพวกเขาเป็นไปได้ไหมที่ถังซานยังทำผิดพลาดและเลือกสิ่งผิด ถังซานไม่ได้เปลี่ยนอารมณ์เขาเพียงหยิบหนังสือพยากรณ์มาไว้ในมือของเขา หนังสือสีทองเข้มเปล่งแสงอ่อนๆไม่แรงแต่มีความรู้สึกแปลกๆเมื่อถือหนังสือพยากรณ์อารมณ์ของถังซานดูเหมือนจะเปลี่ยนไปเล็กน้อย ขั้นตอนต่อไปคือการเลือกสิ่งประดิษฐ์ที่ 4 สิ่งประดิษฐ์ชิ้นที่ 4 เป็นรางวัลพิเศษสำหรับถังซานและเหมยกงจือถังซานไม่ลังเลและเลือกอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่ 6 หอกสีม่วงขนาดใหญ่ที่หาที่เปรียบมิได้ จักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์ดูประหลาดใจและกล่าวว่า เมื่อเทียบกับตัวเลือกอื่นตัวเลือกนี้ไม่ฉลาดนักแน่นอนว่านี่เป็นวัตถุดิบของเหรียญออเมทิสแต่เหรียญออเมทิสมีผลมากที่สุดต่อคนที่อยู่เหนือระดับพระเจ้า เอาละมันไม่ค่อยมีประโยชน์สำหรับคุณในตอนนี้ คุณช่วยบอกฉันหน่อยได้ไหมว่าทำไมคุณถึงเลือกสิ่งนี้ ถังซานกล่าวว่า เพราะฉันไม่รู้ว่าสิ่งประดิษฐ์ทั้ง10มีหน้าที่อะไร มีเพียงสถานการณ์ของสิ่งนี้เท่านั้นที่แน่ใจ แทนที่จะเลือกสิ่งประดิษฐ์เหล่านั้นที่มีฟังก์ชันที่ไม่แน่นอน จะดีกว่าที่จะเลือกบางอย่างและฉันรู้สิ่งนี้คือสิ่งที่ฉันต้องการ จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ดูผิดหวัง เขาพยักหน้าชี้ไปที่แมวตัวใหญ่และพูดว่า คุณเลือกได้ แมวตัวใหญ่ก้าวไปข้างหน้าเหลือบมองถังซานและลังเลเล็กน้อย เขาไม่รู้ว่าเขาจะเลือกอย่างไรแต่ถังซานได้บอกเขาแล้วว่าสิ่งประดิษฐ์ใดที่เขาควรเลือก แต่สิ่งประดิษฐ์สี่ชิ้นที่ถังซานและเหมยกงจือเลือกดูเหมือนจะไม่ค่อยดีนัก จะไม่โกหก นอกจากหนังสือคำทำนายที่ดูเหมือนจะไม่มีประโยชน์และได้รับการยกย่องจากจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์แล้วถังซานและเหมยกงจือยังเลือกดาบยาว มีดเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์และหินอเมทิสต์สามหลังนี้ดูธรรมดามากเขาไม่ลังเลนานเกินไปเหลือบมองถังซานด้วยใบหน้าที่สงบ เขายังคงกัดฟันเดินไปที่สิ่งประดิษฐ์ที่เหมือนกระจก เปิดฝาครอบและเลือก เมื่อออกจากโล่กระจกก็ดูเหมือนจะไม่เปลี่ยนแปลง โดยมีรัศมีจางๆส่องประกายและให้ความรู้สึกอบอุ่นเมื่อคุณสตาร์ท จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์กล่าวว่า สิ่งประดิษฐ์นี้เป็นทางเลือกที่ดีและเหมาะสำหรับคุณ นี่คือกระจกของหัวใจซึ่งเหมาะสำหรับการฝังบนชุดเกราะใดๆและสามารถสร้างการป้องกันที่แข็งแกร่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อปกป้องหัวใจ ในนอกจากการป้องกันทางกายภาพแล้ว ยังป้องกันจิตใจจากการถูกปีศาจภายนอกและภายในมารุกรานได้อีกด้วย เมื่อได้ยินคำชมของจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ แมวตัวใหญ่ก็เก็บกระจกป้องกันออก